เทคนิคดูแลรักษาหลุมสิวด้วยการตัดพังผืด Cannula Subcision ร่วมกับการฉีดสารเติมเต็ม Filler Injection สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคหนึ่งซึ่งมีการใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือการใช้การฉีดสารเติมเต็มในการดูแลรักษาหลุมสิวเทคนิคหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับคือการใช้
สิว
เข็มฉีดฟิลเลอร์ลงไปใต้หลุมเลยนะครับจะมีการ subcision เล็กน้อยนะครับอาจจะใช้ใน rolling scar หรือ boxcar scar หรือว่า pock scar ที่เกิดจากอีสุกอีใสซึ่งเป็นไม่กี่หลุมนะครับส่วนเทคนิคที่สองคือการใช้ cannula นะครับหรือว่า blunt cannula เนี่ยนะครับในการฉีดสารเติมเต็มนะครับอาจจะทำร่วมกับการใช้ cannula subcision หรือว่าตัดพังผืดด้วยการใช้ cannula ได้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยหมอจะใช้เป็นเทคนิคของ blunt cannula subcision แล้วเติม filler นะครับปกติแล้วเนี่ย filler ปกติ filler จะหรือว่าสารเติมเต็มนี้จะแบ่งตามระยะเวลาการอยู่ออกฤทธิ์นะครับเช่น temporary ซึ่งจะออกฤทธิ์ประมาณ สามถึงสิบแปด เดือนก็คือกลุ่ม hyaluronic acid หรือว่า เอช เอ filler ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะมีเพียงกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับที่ได้รับการผ่าน อย.นะครับในการฉีด ส่วน semi permanent คืออาจจะได้อยู่ประมาณ สอง ปีถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ก็คือเป็นพวก poly L-lactic acid แล้วก็ calcium hydroxyapatite นะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีการใช้ในการรักษาหลุมสิว หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า lipodystrophy ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อต่างๆ อันนึงก็คือ permanent คืออยู่หลายปีหรือว่าจนถึงตลอดชีวิตนะครับ ที่เรารู้จักกันนี้ก็คือซิลิโคนใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่มีการใช้แล้ว เพราะเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายได้มากนะครับผมใช้สารเติมเต็มนะครับ ซึ่งหมอจะขอ mention ถึงกลุ่มของ hyaluronic acid นะครับในการรักษาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ได้ในทุกรายนะครับ การรักษานี้จะใช้เหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็น rolling scar หรือแอ่งกระกว้างแอ่งกระทะนะครับ แล้วบางบางกลุ่มของที่เป็น deep boxcar scar นะครับลักษณะเนี้ยจะใช้ร่วมกับการตัดพังผืดร่วมด้วยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ โดยนอกจากฟิลเลอร์เนี่ยหรือ hyaluronic acid เนี่ยจะไปเติมเต็มให้หลุมดูตื้นขึ้นแล้วเนี่ยสองคือจะลดการเกิดพังผืดที่ที่มันดึงรั้งหลุมด้วยนะครับสามมีการศึกษาพบว่า hyaluronic acid เนี่ยมีการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย แต่กรณีที่รักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์หรือว่า hyaluronic acid อย่างเดียวเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับผมแล้วก็จะค่อยๆบุ๋มลงไปอีกนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยการเหมือนกับเราไปเติมนั่นเองเหมือนการฉีดฟิลเลอร์ทั่วไปนะครับแต่กรณีที่ใช้การ subcision ร่วมด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดพังผืดบวกกับการใช้ตัวฟิลเลอร์ในการ เพิ่มลดพังหลุมที่เป็นลึกนะครับ โดยเฉพาะหลุม rolling scar ที่เป็นลึกมากๆนะครับ อาจจะใช้เทคนิคนี้ร่วมด้วย ส่วนตัวในหมอจะใช้เทคนิคคือ หนึ่ง มีการใช้พวกเลเซอร์ picosecond laser fractional laser หรือ Infini Micro Needle RF เนี่ยนะครับ ร่วมกับการทำ cannula subcision แล้วก็ฉีด filler ด้วย ส่วนมากเนี่ยหมอจะเก็บไว้หลังๆนะครับ เนื่องจากว่า filler เนี่ยมันเป็น hyaluronic acid ซึ่งออยู่ได้ไม่นาน คือประมาณว่าไม่เกิน หนึ่ง ปีแบบนี้แล้วกันนะครับ หมอจะเก็บไว้ใช้ในกรณีที่เป็นหลุม rolling ลึกมากๆนะครับ ตัดพังผืดแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้เต็มที่นะครับ อันนี้เนี่ยหมอก็จะ เก็บไว้ใช้ในกลุ่มนี้นะครับ อาจจะมีการเติมให้แบบผิว perfect ขึ้นนะครับ บริเวณที่เป็น rolling หรือว่าเรา subcision แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ตื้นขึ้นนะครับ หรือว่าเป็น boxcar ที่ลึกมากๆ ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยการตัดพังผืด cannula subcision การใช้ Infini Microneedle RF หรือว่าการใช้พวก picosecond laser ที ซี เอ Cross Deep Focus Ablative Laser เทคนิคต่างๆ แล้วไม่ค่อยตอบสนองเนี่ย ส่วนมากหมอจะเก็บไว้ใช้ในกลุ่มที่ไม่ค่อยตอบสนองนะครับผม มากกว่าที่จะใช้ตั้งแต่แรก เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าการฉีดสารเติมเต็มเนี่ยถามว่าได้ผลไหมได้ผลนะครับ แต่เนื่องจากเป็นการเติมจากภายนอกนะครับ ก็จะอยู่ได้ตามระยะเวลาของ filler นะครับ ตั้งแต่ หก เดือนจนถึงตอนนี้เนี่ยมีตัว สิบแปด เดือนด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเทคนิคในการรักษาหลุมสิวเนี่ยหมอก็ยังแนะนำเป็น Multi Modality acne scar treatment ก็คือการใช้หลายเทคนิคร่วมกันตามสภาพชนิดหลุมสิว ความรุนแรงหลุมสิว ระยะเวลาที่เป็นนะครับ หรือว่าภาว พังผืดที่เป็นเยอะนะครับผม โดยอาจจะใช้เป็นการตัดพังผืดนะครับ Cannula Subcision ร่วมกับการใช้เลเซอร์นะครับไม่ว่าเป็น picosecond laser fractional laser หรือว่า Infini Micro Needle RF อะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นคลื่นวิทยุ แล้วก็อาจจะกรณีที่เป็น rolling แล้วก็ไม่ค่อยตอบสนองต่อวิธีอื่น หรือว่ามีการขาด volume เยอะมากเนี่ย ก็อาจจะใช้ การฉีดสารเติมเต็มเป็น option หนึ่งได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแนวทางการรักษานะครับผม ซึ่งจะวางแผนการรักษาอย่างไรเนี่ยหมอแนะนำปรึกษากับคุณหมอผู้ดูแลนะครับ จะได้วางแผนการรักษาได้ตรงจุดที่สุดนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจยังไงหมอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ